สวัสดีครับเฮียเข้มเต็มข้อขอรายงานตัวเฮียเข้มขอกำลังใจกดถูกใจกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันฟุตบอลในศึกคาราบาวครับเตะกันในคืนวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568 ไปที่คู่ที่ 1 เตะกันในเวลา 2:45 กริมบี้ทาวน์ทีมลีก 2 อันดับ 6 เปิดบ้านพบกันมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับ 10 เงื่อนไขอยู่ที่ฝั่งทีมเยือน 1.5 กริมบี้ทาวน์ทีมอันดับ 6 จากลีก 2 จะได้เล่นในบ้านซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเล็กน้อยแต่ต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากจากพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 10 จากพรีเมียร์ลีกแม้จะเป็นทีมเยือนแต่อาจจะมีการ rotation นักเตะให้ผู้เล่นสำรองได้ลงสนามบ้างเกมนี้สู้กันมันอย่างแน่นอนผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมในการเจอกัน 5 นัดหลังสุดกริมบี้ทาวน์เก็บชัยไปได้ 2 เกมเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยไปได้ 3 เกมแต่ต้องย้อนไปถึงปี 2009 วันที่ 4 มีนา 2009 กริมบี้ทาวน์เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 1-0 16 สิงหา 2008 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มกริมบี้ทาวน์ 4-0 24 มีนา 2008 กริมบี้ทาวน์เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-2 วันที่ 8 ธันวา 2007 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับกริมบี้ทาวน์ไป 0-1 วันที่ 1 พฤษภาปี 2004 กริมบี้ทาวน์เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านกริมบี้ทาวน์แพ้ 3 ชนะ 2 เกมล่าสุด 25 ตุลาออกเยือนครูแพ้ไป 3-2 18 ตุลาเปิดบ้านชนะเจลลี่แฮม 1-0 11 ตุลาเปิดบ้านแพ้ให้กับโคเซนเตอร์ 1-2 7 ตุลาเปิดบ้านแพ้ให้กับดอนคาสเตอร์ 0-3 4 ตุลาออกเยือนซอฟอร์ซิตี้ชนะไป 2-0 ทางฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 โดยวันที่ 25 ตุลาเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล 3-2 20 ตุลาออกไปเยือนเวสต์แฮมเก็บชัยมาได้ 2-0 5 ตุลาเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ 0-1 27 กันยาเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-1 20 กันยาออกไปเยือนฟูแล่มแพ้ให้ฟูแล่มไป 3-1 สรุปผลงานเรามาดูเฉพาะผลงานในบ้านของกริมบี้ทาวน์5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 10 ประตูเสีย 7 ประตูฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงได้ 7 ประตูและเสียไป 8 ประตูคาดการณ์ 11 ผู้เล่นที่จะลงสนามในครั้งนี้เจ้าบ้านกริมบี้ทาวน์จะมาในแผน 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูคริสตี้พรีมเซนเตอร์คู่ฮาเวียร์ โรเจอร์เล่นร่วมกับคาเมรอนแม็กเจเนตกองกลางจัสติน อามารูโวเล่นร่วมกับเจมมี่ วอลเกอร์ศูนย์หน้าตัวเป้าเจสัน คาเบียลงล่าตะข่ายทางฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูตัวเก่งคราวฮิน เคเรียร์เซนเตอร์แบ็กคริสโตเฟอร์ เอเยอร์ เล่นร่วมกับนาธาน คอริน กองกลาง แม็กเครอย เล่นร่วมกับมิเกล ดามการ์ดศูนย์หน้าตัวเป้า อีโก โรดิเกรส ลงล่าตาข่าย จากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข 1.5 ที่จัดมาทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่เบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่0-2 ในกันที่คู่ที่ 2 ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเตะกันในเวลาตี 2:45 ทีมจากลีกวันวีคอมวันเดอร์เลอร์ทีมอันดับ 17 เปิดบ้านพบกับเจ้าสัวน้อย ทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับ 16 เงื่อนไขอยู่ที่ 1 ประตูทางฝั่งทีมเยือน เจ้าบ้านวีคอมวันเดอร์เลอร์ทีมจากลีกวันเตรียมเปิดบ้านสู้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมจากพรีเมียร์ลีกผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมในการเจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นฝ่ายฟูแล่มทีมเยือนเก็บชัยไปได้ถึง 4 ครั้งวีคอมชนะไปได้ 1 ครั้ง เกมล่าสุดวันที่ 9 สิงหา 2017 วีคอมเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่ม0-2 12 สิงหา 2015 วีคอมเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่ม0-1 28 กรกฎาคม 2012 วีคอมเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่ม0-3 21 กันยา 2006 ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ให้กับวีคอม1-2 16 มกราคม 2002 ฟูแล่มเปิดบ้านชนะวีคอมไปได้1-0 ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านวีคอมเอาชนะไปได้ 3 เกม เสมอ 2 เกม เกมล่าสุด 25 ตุลาเปิดบ้านชนะฮัดเดอร์ฟิลด์3-0 18 ตุลาเยือนแบล็กพูลเสมอมา1-1 11 ตุลาเยือนวีแกนชนะไป1-0 7 ตุลาเปิดบ้านชนะฟูแล่ม U21 3-1 4 ตุลาเปิดบ้านเสมอเบิร์นลีย์2-2 ทางฝั่งทีมเยือนฟูแล่มแพ้ 4 ชนะ 1 เกมล่าสุด 25 ตุลาออกไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ไป2-1 18 ตุลาเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล0-1 3 ตุลาออกไปเยือนบอร์นมัธแพ้ไป3-1 28 กันยาออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ไป3-1 23 กันยาเปิดบ้านชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดในบอลคาราบาวคัพ1-0 เรามาดูสรุปผลงานของเจ้าบ้านวีคอมผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุด 25 ตุลาเปิดบ้านชนะฮัดเดอร์ฟิลด์3-0 7 ตุลาเปิดบ้านชนะฟูแล่มอายุ 21 ปี3-1 4 ตุลาเปิดบ้านเสมอบาร์นสลีย์2-2 20 กันยาเปิดบ้านชนะนอร์ทแฮมป์ตัน2-0 6 กันยาเปิดบ้านชนะแมนฟิลด์ทาวน์2-0 ผลงานของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในการเล่นเกมนอกบ้าน 5 เกมหลังสุด 25 ตุลาออกเยือนนิวคาสเซิลแพ้ไป2-1 3 ตุลาออกเยือนบอร์นมัธแพ้ไป3-1 28 กันยาออกเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ไป3-1 30 สิงหา ออกเยือนเชลซีแพ้ไป2-0 16 สิงหาออกเยือนไบรตันเสมอ1-1 สรุปผลงานล่าสุดของวีคอมถ้าเล่นในบ้านยังแกร่งและยังไม่แพ้ใครชนะ 4 เสมอ 1 ยิงได้ 12 เสีย 3 ประตู ฝั่งทีมเยือนฟูแล่มผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดียังไม่ชนะใครเสมอแค่ 1 แพ้ถึง 4 ยิงได้ 4 ประตูเสียไปถึง 11 ประตูคาดการ 11 ผู้เล่นที่จะเจอกันในนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านวีคอมวันเดอร์เลอร์จะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูใช้วิล นอริสเซนเตอร์เทเลอร์ อาเรนเล่นร่วมกับคอนเนอร์ เทเลอร์กองกลางตัวเก่งลุคเรฮีศูนย์หน้าตัวเป้าคอรี่วูดโรลงล่าตาข่ายฝั่งทีมเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเบนเรโนเซนเตอร์ปราการหลังตัวแก่งเคลวินบาสซี่เล่นร่วมกับอิซาดิโยกองกลางเป็นซินเดอร์เบิร์กเอมิลสมิธโรซูซาลูคิดศูนย์หน้าตัวเป้าราอูลเจมิเนสประจำการล่าตาข่ายในเกมนี้จากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข1ประตูฝั่งทีมเยือนฟูแล่มเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ฟูแล่มเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่1-0 ไปกันที่คู่ที่ 3 เตะกันในเวลาตี 3เล็กแฮมทีมอันดับ16 จากลีก EFL Champions League เปิดบ้านพบกันมาเยือนคาร์ดิฟซิตี้จ่าฝูงจากลีกวันคู่นี้น่าสนใจเพราะเป็นการพบกันระหว่างทีมลีกรองที่ไม่ได้ห่างชั้นอะไรกันมากนักเล็กแฮมได้ลงเล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีคาร์ดิฟซิตี้ผู้มาเยือนมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นลีกที่สูงกว่าและมีคุณภาพทีมที่สูงกว่าเล็กน้อยผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมเนื่องจากทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันจึงยังไม่มีข้อมูลเรามาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมลงเตะทางฝั่งเจ้าบ้านเล็กแฮมชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 ผลงานล่าสุด 25 ตุลา 2025 ออกเยือนมิดเดิลสโบเสมอไป1-1 23 ตุลา 2025 เปิดบ้านพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะไป1-0 18 ตุลา 2025 ออกเยือนสโต๊กซิตี้แพ้ไป1-0 4 ตุลา 2025 เปิดบ้านพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เสมอไป1-1 วันที่ 1 ตุลา 2025 ออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เสมอไป1-1 ทางฝั่งทีมเยือนคาร์ดิฟซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุด 25 ตุลา 2025 ออกไปเยือนโบลตันแพ้ไป1-0 18 ตุลา 2025 เปิดบ้านพบกับเรดดิ้งชนะไป2-1 8 ตุลา 2025 เปิดบ้านพบนิวพอร์ตเคาน์ตี้แพ้ไป0-1 4 ตุลา 2025 เปิดบ้านเอาชนะเรตันโอเรียน4-3 1 ตุลา 2025 เปิดบ้านแพ้ให้กับเบลตันอัลเบียน0-1 คาดการ 11 ตัวผู้เล่นที่จะลงเจอกันในเกมนัดนี้ฝั่งเจ้าบ้านเลดแฮมจะมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูอาร์เธอร์โอคอนโกรองหลัง3ประสานหลุยบรันโดมินิกไฮแม็กคีเวิร์ดกลางรับใช้ไรอันเจมส์ล็อกแมนกองกลางตัวลุกเป็นแมดดี้เจมส์ศูนย์หน้าคู่ใช้คีเฟอร์มัวเล่นร่วมกับจอร์จวินดาร์ฝั่งผู้มาเยือนคาร์ดิฟซิตี้คาดว่าจะมาแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตู นาธานทรอสเซนเตอร์แบ็กวิลฟิสเล่นร่วมกับไดแรนโรเลอร์กองกลางเดวิดเฮิร์นบลูเอเมรี่แคริแมนโรบินโควิลศูนย์หน้าล่าตาข่ายเป็นอิซักเจมส์เดวิดจากข้อมูลที่วิเคราะห์มา 0.25 จัดมาทางฝั่งเจ้าบ้านเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ผลเสมอกันทายสกอร์ไว้0-0 ถ้าฟังแล้วชอบใจฝากกดถูกใจกดติดตามช่องเฮียเข้มเต็มข้อไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปพรุ่งนี้สวัสดีครับ